เวลาแล้วค่ะต้องมากลบหงอกนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะสำหรับใครที่ซื้อดีแฮร์แล้วนะคะ ถ้าทำครั้งแรกนะคะ สามารถทำได้ทั้งหัวเลยเพราะว่าจะกลบหงอกทั้งหัว แต่พอที่แบบสัก14 วันอะไรเงี้ยนะคะ ก็กลบเป็นบางจุดได้นะคะ ผมยาวก็หมักไว้10 นาทีนะคะผมสั้น5 นาทีแค่นั้นเองค่ะเนี่ยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยแล้วก็เป็นแชมพูด้วยนะคะ ให้ดูขวดนิดนึงค่ะ มีสีสีนะคะ นี่ค่ะช่างกดให้ดูเลยว่าเป็นยังไงคะมันผสมกันแล้วไงกดลงกดให้ดูในมือได้ไหมคะ มีทั้งหมด4เฉดสีด้วยกันค่ะ อันนี้ของเอ๊เป็นสีดำธรรมชาติเพราะว่าผมเอ๊ดำเนาะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล ธรรมชาติ น้ำตาลปลากระแดงแล้วก็น้ำตาลปลากระทองสีสีด้วยกันค่ะ นะคะเนี่ยก็ขยี้แทนแชมพูไปเลยค่ะ ข้อสำคัญที่ชอบที่สุดคือไม่มีกลิ่นแอมโมเนียไม่ฉุนนะคะไม่แสบตาและก็เกาได้เลยค่ะเนี่ยให้เกาให้ดูเลยค่ะช่าง เกาได้นะคะ ไม่แสบหนังศีรษะนั้นใครที่เป็นขี้รังแคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยนะคะ